สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ให้ตามต่อกันจากงวดที่แล้วเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของเลขติดล่างนะคะ คนวันอังคารค่ะ คนมีโชคนะคะ ล็อคพารวย เลขดาวพระศุกร์ค่ะ คนคอหวย แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของให้ด้วยใจกันก่อนเลยนะคะ ชุดผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดบนชุดล่าง ตัวเจาะก็จะให้ 1 4 2 4 3 4 1 5 2 5 3 5 1 6 2 6 3 6 ตัวจับก็คือเลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 0 นะคะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นตัวเน้นก็จะมี 2 4 2 5 3 4 3 5 ตัวกันก็คือ 8 5 นะคะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของคนมีโชค แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาค่ะ ก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับ 21 ค่ะ ข้อมูลชุดบน ส่วนแนวทางงวดนี้ของคนมีโชค เลขเด่นจะให้เลข 4 กับเลข 7 นะคะ ตัวเจาะเลข 4 ก็จะมี 42 43 46 84 94 04 72 71 75 97 87 แล้วก็ 67 ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะก็จะเป็นของทรัพย์เศรษฐีนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเจาะข้อมูลชุดล่างค่ะ ให้มา 6 คู่ชุด ก็จะมี 27 28 29 37 38 แล้วก็ 39 ค่ะ อันนี้แอดไม่เจอผลงานของเขาอยู่หลายงวดเลยเนาะ งวดนี้เจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้เผื่อ FC ท่านใดชื่นชอบและติดตามค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นของแอดตาพาโชคเป็นข้อมูลชุดล่างตรงๆค่ะ แนวทางงวดนี้ให้มา2คู่ชุดก็จะมี 21 กับ 28 นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของคนคอหวยกันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาค่ะ ระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดล่าง ก็เข้าไปอยู่สำหรับ 8338 เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยค่ะ ระบุข้อมูลชุดล่างเหมือนเดิม ตัวเจาะก็จะมี 50 51 52 53 58 70 71 72 73 แล้วก็ 78 ตัวเน้นก็จะมีปากกาวงกลมอยู่นะคะ ส่วนข้อมูลชุดบนของเขาก็ยังไม่ได้นำมาแบ่งปัน เดี๋ยวถ้านำมาแบ่งปันแล้วแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขติดล่างของคนวันอังคารกันเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมา อันนี้ที่ให้มาก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับ 38 นะคะ ข้อมูลชุดล่าง ส่วนงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ ก็ให้มาเลข 2 ก็เข้าไปเนาะสลากออก 32 ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้มา 4 ตัวเหมือนเดิมก็จะมีเลข 4 เลข 7 เลข 1 แล้วก็เลข 3 FC ท่านใดชื่นชอบแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขดาวพระศุกร์กันเลยค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับ 1221 ค่ะ ข้อมูลชุดบน ส่วนงวดวันที่1 พฤศจิกายนให้มาอันนี้ก็พลาดไปหลุดไปเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขานะคะ ก็จะให้เลข 6 กับเลข 2 ตัวเจาะเลข 6 ก็จะมี 60 69 61 63 76 46 86 56 ส่วนตัวเจาะเลข 2 นะคะ ก็จะมี 20 29 21 23 72 42 82 แล้วก็ 52 ค่ะ ก็จริงๆชุดผลงานของเขาให้มาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะใครชื่นชอบก็นำไปเทียบชนกับข้อมูลสำนักอื่นก็ได้อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของล็อคพารวยกันเลยค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับ 3883 เนาะในส่วนของข้อมูลชุดล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางได้เลยเนาะ จริงๆชุดข้อมูลตัวเลขของเขาให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันค่ะก็สามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงเนาะชื่นชอบตัวเลขคู่ไหนยังไงก็เม้นกันไว้ใต้คลิปได้เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณของล็อคพารวยด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ